สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องเอซังนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะ จะพามาดูสองคันนี้นะ แต่คันขาวนี่กำลังรื้อภายในอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดู การประกอบของงานของเรานะ นี่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยไอ้พวกข้อต่อพวกนี้นะนี่ เราก็ได้ไปซื้อมาจากที่เชียงกงนะครับเนี่ย มันจะเป็นข้อต่อแท้ญี่ปุ่นเลยนะ นี่นะ ตัวหนึ่งหลายบาทนะครับ นะ เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ อันนี้เป็นพลาสติกไงเราต่อใช้ไปก่อนนะ เราต่อลองวิ่งทดลองวิ่งอะไรดูก่อน เสร็จแล้วเราก็จะ เอาพวกนี้มาเปลี่ยนให้ทั้งหมด อันนี้ก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะคันนี้ ทุกคนก็จะเคยเห็นภายในแล้วเนาะนี่ก็จะมาเนี้ย ภายในจะใหม่หัวนี่ไม่มีบุบเลยนะครับ เป็นไงสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูช่างอ้วนที่เขาลื้อกัน โอ้สวยป่ะ คันนี้ก็ นี่ทำความสะอาดแล้วนะครับ โอ้ เจนลงทุนขนาดนั้นเลย ฮะเช็ดให้ทุกอย่างเลย
ดับเนาะ
อันนี้ก็มันจะมีฮีเตอร์นะคะเนี่ย นี่ คันนี้ก็จะเป็นกระทะอลูมิเนียมทั้งหมดนะเดี๋ยวเราก็จะ ขัด เงาให้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะขัดให้หมดด้วยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ยังไม่ได้ขัดนี่ตรงนี้ ขัดแล้วลองดู นี่ พาดูคันนี้อีกโอ้โห ไม่ต้องถามนะว่าทำไม คันนี้ราคาสูงนะครับเนี่ยดูสิครับ ดูแค่เบาะก็พอจะรู้ อึ๊บปิดไว้ อันนี้มันจะมีฮีเตอร์นะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่ต้องใช้นะตัวนี้ฮีเตอร์เนี่ย คันนี้ รื้อทั้งหมดแล้ว นี่จะมีแอร์เย็นด้วย อันนี้เอาไว้เปิดนอนเวลา ไม่ได้สตาร์ทเครื่องมั้งเจน
ไม่ใช่ มันต่อเชื่อมโยงกับคอมแอร์อยู่
ใช่ไหม ทำงานตอนไหนวะ
มันเป็นคราบบุหรี่ คนมันสูบบุหรี่
หรือว่าเราจะเปิดทั้งสองตัวเลย เนี่ยเปิดแอร์ตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่พวกหัวพวกอะไรก็ไม่มีบุบนะครับเนี่ยนี่หัวไม่มีบุบนะ
ภายในหัว
ยกมาก็ไม่มีบุบอันนี้เหมือนเขาต่อเพิ่มขึ้นไปไงไม่รู้ แต่มันน่าจะเป็นโรงงานแหละ ต่อแบบโรงงานนะเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนอะไรวะเจนเนี่ย
เหมือนไฟเบอร์
ไฟเบอร์อะ
เหมือนมันไม่ใช่เหล็กอะ
เอออ๋อแล้วมันมาทำคานเอานี่ไงใช่ไหม กล้องมองไกลกันเลย เนี่ยเหมือนบางรุ่นมันจะมีสลูปนะเจนเนาะเนี่ย ดูดิ เขาดามมาเนี่ยเนี่ย ถ้าดามมาถ้าเจาะตรงนี้ก็เจาะได้เลยนะ โรงงานเขาออกแบบมาพร้อมเพียบพร้อมหมด เขาต่อเพิ่มเนี่ย มีคานเสริม นี่ล้างภายในใหม่หมด นี่ยกหัวไม่มีบุบเลย เนี่ย เห็นไหม ดูตรงหลังช่างอ้วนเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เราทำงานมาตรฐาน ทำงานแบบเด็กๆทำ
เช็ดแต่พวงมาลัยพอ
<laughs> เฮ้ย เช็ดแต่พวงมาลัยไม่ได้ คันนี้เราจะทำเป็นสีอะไรดีเนี่ยเจน
ไม่รู้เลย
สีขาวมั้ง
ยังไม่รู้เจ้าของเลย
เดี๋ยวดูก่อน
ถ้าไม่มีเจ้าของง่ายก็ทำสีก่อนเลยแหละ
ทำสีเลย
เนาะ
เพราะว่าเราทำด้วยเขาเรียกว่าอะไรทำด้วยความรัก <laughs> ทำแบบเด็กๆนะเด็กๆทำก็อย่างนี้แหละครับ
เป็นไงทีนี้
ทำแบบว่ายังไงอะตามภาษาเด็ก
ดูดีนะพ อเช็ดลำก็ดูดีได้เอง
ใช่มันก็ดูดีแหละมันไม่มีอะไรมีแต่คราบบุหรี่
ได้ไฟลอยเอ้ยได้ไฟแช็กหลายอันอยู่ตอนลือ
โอ้ย
<laughs> ตอนลือบ่ออกอ่ะแม่
นี่นี่เช็ดหัวเกียร์ด้วยนี่เดี๋ยวดูทำความสะอาดให้หมดเลยข้างในเนี่ย เอาออกให้หมดเลย
มันกินดูยากนี่กันนี่เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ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 เฮ้ยปุ่มสโลเสียนะ
ไม่เป็นไรมันจะเสียได้ไงน้ำยาเขาโดยเฉพาะนี่
น้ำยาเลย
ปั๊บเราก็ปึ๊บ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 
โอ้สะอาด
นี่แค่นี้
ล้างหัวเกียร์ด้วยมีแต่ค่า
หมาไว้สักพัก
<laughs> คืออะไรวะ
ไม่รู้ทิ้งไว้ก่อน
อ๋อ เนี่ยมันยืนได้เลยนะเนี่ย ยืนได้สักคนประมาณ170น่าจะยืนได้อยู่ ได้ไหมเจนไหนลองยืนดิ เจนสูงเท่าไหร่
170พอดี
คน170ยืนได้นะแต่ถ้ามีเบาะยืนไม่ได้เด้
ยืนได้ยืนข้างล่างนี่
ต้องยืนตรงนี้ต้องยืนตรงนี้นั่นแหละ
โอเคอยู่นี่
สวยไหม ไหนดูใกล้ๆหน่อยดิ โอ้
เอ้ยมันต้องซ้ำอีก
เดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่ม
พอเสร็จแล้วเราก็แว็กมาอีกไงเดี๋ยวเอาเครื่องดูดฝุ่นมา
แล้วก็ทำความสะอาดเพิ่มหมดเลยดูดฝุ่นเช็ดล้าง แต่พวกเรื่องระบบไฟไม่ต้องกลัวนะครับ
ไฟทำแล้ว
เพราะว่าเนี่ยพวกระบบไฟในหัวเก่งในอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ดูแลให้ทั้งหมดอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะถ้าผ่านมือช่างอ้วนไปแล้ว ถ้าไม่ช็อตก็ไม่
ควรเขาเรียกควร
<laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น นี่ฮีเตอร์มันออกช่องนี้นี่ฮีเตอร์ ฮีเตอร์
บ้านเราไม่ต้องใช้ฮีเตอร์หรอกมั้ง
ใช่โว้
อุณหภูมิขนาดนี้จะเอาฮีเตอร์อีก
30 กว่าองศานี่ไม่ต้องใช้แล้วฮีเตอร์ เอ้ยพวกนี้ก็ต้องขัดทั้งหมดอะทำความสะอาดทั้งหมด
จอดตากแดดด้วยก็เป็นฮีเตอร์แล้ว
ดูเมื่อวานขัดจนมือแบบออกเหลืองเลยอะมันโดนน้ำยากัดไง
เนี่ยพวกนี้ต้องเอาออกไว้ก่อนที่จะปูพรมลงคืน
ใช่ใช่ มันต้องทำความสะอาด
ต้องค่อยๆ เรารีบไม่ได้หรอก
ทำความสะอาดเพราะว่ารถเราไม่ได้รีบอยู่แล้ว
นี่ไง เดี๋ยวไปซื้อแปรงมาอีกเขามีขายอยู่มั้ง
ไม้จิ้มฟันมันก็ยังมีนะแต่คันนี้มันติดบุหรี่อย่างหนักเลยนะคนขับคันเนี้ย ไอ้ที่เขาขายรถนี่สงสัยไม่รอดแล้วมั้งเจน ฮะ
ข้างในเหมือนจะมันบุหรี่เหมือนว่าเป็นกองอ่ะ
<laughs> เจนดันคันเกียร์ไปอยู่ตำแหน่งเอ็นหน่อยโอเค
ค่อยๆเก็บ โอ้ยนั่ง
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจเย็น น็อตที่ถอดในหัวเนี่ยก็อยู่ในนี้หมดแล้ว
เครื่องดูดฝุ่นไม่ได้มาเว้ย
มีอยู่เดี๋ยวไปถือมาให้เดี๋ยว
ก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเอามา พอดูดออกแล้วค่อยค่อยๆเคลียร์ออกเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้พวกนี้เราอันนั้นมาแล้ว
แล้วบอกว่าจะเอาไปหุ้มใช่ไหม ทำความสะอาดหมดแล้ว บอกแล้วเอาไปหุ้มไหมเนี่ย
มุมธรรมดาก็พอว่าไม่ต้องเอา VIP หรอกเนาะ
ไม่ต้อง ธรรมดาก็พอ เราก็ให้ดูหมดเลย ไม่ต้องกักกันใช่ไหมเจน
แต่ข้างในมันอย่างดีเลยมันไม่ผุไม่อะไรเลย
ใช่เนี่ยภายในไม่มีผุไม่มีอะไรเลย
หม้อดีก็รถมึงอ่ะ
เว้ย
คันของเอยังไม่ปันนี่เลยเนาะข้างใน
ขนาดคันของตัวเองขับยังไม่ทำความสะอาดขนาดนี้เลย
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป
ครับ
ตอนเสร็จแล้วเก็บรายละเอียดให้ดูอีกทีนึง
ใช่
จะเนียนแค่ไหน
ที่จริงว่าจะรื้อทำใหม่แหละแต่ว่ามัน พอได้อยู่
มันไม่ได้เสียหายอะไร
รถมันไม่ได้เสียอะไรเลยภายในเนี่ย เพียงแค่ว่ามันดูดบุหรี่
สกปรกก็บอกตรงๆอ่ะ คนขับอะสกปรก
ใช่ มันจะต่างจากไอ้คันสีฟ้าเราใช่ไหม
สีฟ้ามันจะเหมือน
กิฟเลย
มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็มันสะอาดดู
ป้ายแดง ใช่ รถมันจอดอ่ะมันทรงรถจอดเนาะคันสีฟ้าเนี่ย ทรงซื้อมาจอดอ่ะ แต่อันนี้ทรงซื้อมาวิ่ง แล้วก็ทรงดูดบุหรี่
เอ๊ะต้องชื่อน้ำยาเช็ดกระจกมาด้วยนะเอ
เฮ้ยไม่มีปัญหา
เพราะว่าข้างในมันต้องเช็ดกระจก
คันนี้เขาแต่งเยอะแต่งเต็ม มันน่าจะเหมือนเจ้าของขับเองหรือเปล่าเจนคันนี้
ไม่แน่ใจอย่างว่านั่นแหละเพราะว่ามันมีแอร์เย็นด้วยไงแล้วก็มีฮีเตอร์ด้วย
ใช่ มีฮีเตอร์ แล้วก็ล้อเนี่ยอลูมิเนียมชุดแต่งเนี่ย หลายหมื่นนะน่าจะเป็นแสนแล้วมั้งถ้าซื้อหมดเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะ
ถ้าคิดแบบตามเราคิดก็คือคนเจ้าของน่าจะตายไปแล้วแหละสูบบุหรี่ขาย
<laughs> ก็ตึงขายใช่ไหม เอาคลิปนี้เราก็เอาจบไว้แค่นี้เดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีก
อัปเดตไอ้คันขาวนี้ให้ดูเรื่อยๆนะทาเคชิทาเคชิ ไม่รู้จะทำสีอะไรเนี่ย ดูก่อนดูก่อน
มาก็ได้เนาะเอาสีอะไรว่ามาก็ได้
ครับผม